สวัสดีครับ พบกับผมเพชรพิจิตรฮะ มาเจอกันในช่วงเช้าของวันศุกร์วันนี้นะฮะ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะพี่นะ ต้องบอกก่อนตอนไลฟ์เนี่ยผมอยู่ที่บ้าน นะ แต่คืออ้างอิงว่าตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ที่บ้านนะ เพราะว่า คลิปเนี่ยเป็นการคลิปเป็นคลิปที่ผมอัดนะ ตอนนี้คืนวันพฤหัสนะ ผมอัดคลิปคืนวันพฤหัส ก่อนที่จะเดินทางนะในช่วงของ เช้ามืดเลยนะของวันศุกร์นะ ก็ประมาณตี 2:30นะ เดินทางเหมาพระกันนะดูนะผมอัดคลิปวันพฤหัสนะ เห็นไหมอัดคลิปวันพฤหัส อ่ะ ต้องให้ทุกท่านเข้าใจนะตอนนี้ประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆนะวันนี้ผมก็ไม่ได้ถ่ายรูปพระไว้นะ แต่พระชุดนี้ต้องเกริ่นก่อนเลยว่าเสียดายนะเสียดายเพราะว่าเป็นพระที่ ผมเนี่ย เก็บไว้นานแล้วนะเก็บไว้นานแล้วพระบางองค์เนี่ยหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นนะหรือผ่านหูผ่านตาเพียงแค่ครั้งเดียวนะหรือว่า สองครั้งนะเพราะฉะนั้นเราเป็นพระที่ผมเก็บดูแลอย่างดีนะอาจจะไปไวกันสักเล็กน้อยนะฮะอาจจะให้ทุกท่านได้ชมนะผิวเผินวันนี้ก็ ถ้าใครสนใจพระเครื่องก็สามารถแคปนะแล้วก็ส่งหาเพชรพิจิตรได้เลยนะ อ่ะดูองค์แรกเลยนะ นี่จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะ ใครที่สั่งเขาไว้ เมื่อวานเนี่ยครับผมขายหมดแล้วนะพี่นะ แล้วของอาจารย์พงษ์นะเดี๋ยวผมขออนุญาตหาพระดูก่อนนะเพราะว่า ผมหาพระไม่เจอนะแต่ผมคิดว่าผมส่งไปหมดแล้วนะ ของใครนะที่ผมยังค้างส่งนะหรือว่าส่งไปแล้วยังไม่ได้รับเนี่ยนะ เดี๋ยวกรุณาแจ้งผมหน่อยนะ อันนี้จอบใหญ่นะหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พิมพ์สองชาย อันนี้จะเป็นพระที่ผ่านการใช้งานมานะโลหะเนี่ยยังเป็นโลหะธรรมชาตินะตามสไตล์พระหล่อดินไทย นะความเก่าความอะไรแบบเนี้ยผมบอกเลยว่าเก่าธรรมชาตินะ ใครอยากได้พระที่ดูง่ายๆเอาไว้ใช้องค์นี้เลยนะ แล้วพิมพ์นิยมนะผมบอกเลยสุดยอด องค์นี้สุดยอดจริงๆหิ่งๆเลยนะ เนี่ยหิ่งๆเลยนะ ไม่ผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะ อาจจะผ่านบ้างนะแต่ว่าไม่ได้เยอะมากมายนะ ยังอยู่ใน ขอบเขตของพระที่เป็นผิวหิ่งๆอยู่นะสเกลพระเนี่ยสวยเลยนะสเกลพระสวยเลยนะ อ่ะอันนี้นะ อันนี้ก็ดูบอกว่าดูง่ายๆเลยพี่นะอันนี้ดูไม่ยากนะ ผมบอกแล้วว่าหลวงพ่อเงินในเวลาที่ใช้จนเหลือแต่แก่นเหลือแต่แกนเนี่ยด้านในเขาจะเป็นเม็ดทรายๆแบบนี้เลยนะ ที่ผุดออกมาเนี่ยบางคนเห็นก็จะมองว่าเป็นลายมุ้งนะก็ไม่ผิดนะแต่ละที่ก็เรียกแตกต่างกันไปนะบางคนก็บอกว่าตัวหนอนนะบางคนก็บอกว่าเป็นลายมุ้ง อย่างเงี้ยเป็นพระที่ดูง่ายๆนะแต่ราคาไม่แพงนะพี่นะแต่ผมบอกก่อนว่า พระแบบเนี้ย เจอต้องซื้อนะไม่จำเป็นต้องเจอที่ผมก็ได้นะแต่ถ้าเจอต้องซื้อ นะต้องเจอต้องซื้อ พระแบบนี้เจอแล้วไม่ซื้อนอนไม่หลับนะไม่ซื้อแล้วนอนไม่หลับ ดูง่ายสุดๆนะดูง่ายสุดๆเนี่ยผมบอกเลยนะจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะฮะ วันนี้มีแต่พระดูง่ายๆนะอย่างเงี้ยนะดูแท้เลยนะอันนี้แท้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นกรุวัดขวางนะฮะกรุวัดขวาง ตอนนี้กำลังจะกลายเป็นพระในตำนานที่กำลังขึ้นแท่นเป็นพระ ที่ยอดนิยมของหลวงพ่อเงินอีกหนึ่งองค์นะฮะ กุวัดขวางนะฮะอันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะพิมพ์ขี้ตา พิมพ์ขี้ตากรุวัดขวางนะฮะ หายากสุดๆนะอ่ะอันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะขายนะเอาเรื่องจริงนะพี่ บางอย่างเนี่ยผมแค่โชว์นะหรือถ้าใครต้องการนะก็ต้องสู้ราคากันหน่อยนะฮะ อย่างองค์นี้นะฮะเป็นจอบเนื้อเงินหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน จะเห็นว่าตอนนี้นะ อ่านโอกิเนี่ยโชว์อยู่นะพจน์ท่าพระจันทร์นะโชว์อยู่นะ แต่ว่า ของเพชรพิจิตรก็มีนะแต่เพชรพิจิตรอาจจะไม่ใช่มือใหญ่ๆแบบนั้นนะฮะ เนื้อเงินนะอันนี้เป็นเนื้อเงิน ดูง่ายๆสวยๆนะดูเม็ดหูดเม็ดเดือดนะ ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบให้มีเม็ดหูดเม็ดเดือด นะแล้วก็มีอะไรมีเหมือน เศษอะไรนะไม่ได้ปัดนะมายังไงอย่างนั้นอันนี้เป็นเนื้อเงินนะบอกเลยว่าไม่ใช่เนื้อเงินชุบไม่ใช่เนื้อเงินอะไรชุดนี้เป็นชุดเก็บของผมนะฮะ เป็นชุดเก็บของผมนะดูนะฮะดูนะ พระหล่อดินไทยเนี่ยจะมีขุมแร่นะฮะ ขุมแร่ต่างๆองค์นี้ริ้วจีวรค่อนข้างจะสวยนะนิยมประบ่านะ หูประบ่านะสเกลพระนะดูสเกลพระก่อน สวยๆเลยนะทักเข้ามานะพี่นะทักเข้ามานะ นี่แล้วดูก้นนะก้นดูง่ายๆนะก้นดูง่ายๆเอาไม่แพงนะพี่นะถูกมีแพงมีนะฮะขึ้นอยู่กับ1หายากนะ2พิมพ์พระนะอันนี้ก็จะเป็นองค์ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพระพวกนี้เป็นพระเก็บผมทั้งนั้นนะฮะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นพระเก็บผมผมไม่ค่อยได้เอามาลงนะ นี่อันนี้เดี๋ยวผมก็จัดการใส่ตลับทองนะฮะถ้าขายไม่ออกนี่ใส่ตลับทอง บอกเลยว่าเป็นพระที่ดูง่ายๆนะ ไม่ซับซ้อนนะพี่นะ อย่าไปนึกถึงสภาพนะเอาแค่พระแท้พระดูง่ายไปใช้ก่อนดีกว่านะฮะ เนี่ยบางคนบอกอยากได้สวยๆนะแต่อยากได้พระเก๊นะ อันนี้ดูง่ายๆเลยนะฮะ เจ้าของนี่ก็โคตรหวงนะกว่าจะได้แต่ละองค์นะ อ่ะอันเนี้ย ซื้อมาจากนครสวรรค์นะฮะ เอ้ยไม่ใช่สิสุพรรณบุรีหรือเปล่าอันนี้ซื้อมาจากท่านคุณแสบพิจิตรนะอันนี้ซื้อมาจากคุณแสบพิจิตร พาดูง่ายๆ เนื้อหาออกส้มๆนะถ้าเห็นเนื้อหาอย่างเงี้ยถ้าใครนึกถึงหลวงพิมพ์ขี้ตาเนี่ยนึกถึงพิมพ์ขี้ตาวัดทุ่งน้อย เนื้อหาเดียวกันเลยนะ พระเนี่ยถ้าเป็นพระแท้เนี่ยเนื้อหาไม่ทิ้งกันแน่นอนนะอย่างนี้นะดูง่ายๆเลยนะ อันนี้เป็นห้าชายนะห้าชาย สุดยอดอมตะพระเครื่องนะองค์นี้ผมบอกเลยว่า ผมก็ไม่นึกอยากจะขาย บางคนถามว่าไม่ขายแล้วเอามาลงทำไมผมอยากให้ทุกท่านเห็นนะฮะไม่ได้ว่านึกว่าจะอยากจะขายทุกองค์นะอยากให้ทุกท่านเห็นนะ ว่าพระที่มันเก่า มันใช้มาจนเหลือตะแกนเหลือตะแก่นเนี่ย บอกให้อย่างนี้นะ เขายังรับซื้อกันหลายตังค์อยู่นะพี่นะอย่างเงี้ยนะยังรับซื้อกันหลายตังค์อยู่ ผมเอามาเนี่ย องค์ไหนขายได้ผมก็ขายองค์ไหนขายไม่ได้ราคาผมก็ไม่ขายนะอย่างบางคนอาจจะซีเรียสว่าเฮ้ยมันขายแพงว่ามันจะขายได้ไหมผมขายได้นะผมขายได้ หลายคนยังไม่ได้รู้จักผมนะอย่าตัดสินผมตรงนั้นนะเพราะว่าผมบอกเลยว่าขายได้ก็คือขายได้แน่นอนนะ อย่างเงี้ย ผมไม่ได้เอาผมเอามาให้ท่านได้ดูเป็นเหมือนแบบให้ทุกท่านได้ชมนะ ให้ทุกท่านได้ชมพิมพ์นิยมนะวัดขวางนะอันนี้เป็นลงกรุนะอันนี้เป็นลงกรุ มีคราบกรุบางๆสวยๆนะฮะ พระแท้ดูง่ายๆนะพระแท้ดูง่ายๆนิยมนะวัดขวางนะฮะ <coughs> อ่ะ อันนี้ก็ เป็น สมเด็จนะสมเด็จบอกเลยว่าสวยๆเลยนะ สวยๆเลย องค์นี้นะบินนิดนึงนะ นี่นะดูนะแร่ลอยๆเลยนะ แร่ลอยๆเลยมีใครเห็นไฟกระพริบกระพริบเหมือนผมไหมหรือว่าผมคิดไปเอง ดวงไหนเอ่ย เพราะว่า ผมจะว่าผมคิดไปเองหรือว่าผมจะอะไรนะ สวยๆเลยนะฮะ มันๆเลยนะภาษาพระเรียกว่ามันๆเลยนะ แร่ลอยๆนะฮะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น ห้าชายนะ ผมบอกเลยว่าพระดูง่ายนะพระดูง่าย นี่ พระดูง่ายมากๆเลยด้วยเฮ้ยนะ นี่ สวยๆดูง่ายๆนะสวยๆดูง่ายๆไม่ซับซ้อนนะพี่นะพระเนี่ยไม่ซับซ้อนเลย เห็นไหมหล่อโบราณจริงๆนะฮะนี่ไหมมี เส้นมีอะไรแบบนี้ก็คือพระหล่อโบราณจริงๆนะ อันนี้นิยมบีนะ ให้ทุกท่านเห็นเลยว่าเนื้อพระเนี่ย เนื้อพระแท้เนี่ยมันดูไม่ยากหรอกครับพี่นะ เพียงแต่เราไม่ค่อยเจอนะเราไม่ค่อยได้ศึกษาพระแท้นะไอช่องที่มันลงแต่ละช่องเนี่ยบางทีมันก็โอ้โห เอาพระไม่ดีมาลงเลยนะบางคนบอกเฮ้ยผมเนี่ย เอาพระอะไรมาลงก็ไม่รู้คุณก็ไปศึกษาแต่ละช่องก็ไม่เหมือนกันนะแต่ละช่องก็ศึกษาไม่เหมือนกัน แต่ผมบอกเลยว่าพระผมเนี่ยเข้า สายใหญ่ได้เลยนะไม่ต้องวิ่งสายอ้อมนะ เข้าสายใหญ่ได้เลยนะไม่ต้องมั่ว สักครู่นะฮะดมเดี๋ยวดม บางคนก็ คบหาเรานะเพื่อที่อยากจะได้พระราคาถูกๆนะ คุยชมเราไปสัก 2,000 ได้ไหมไม่มีฮะมีเอามาขายนะ อันนี้นะปิดตาหลังแบบดูง่ายๆนะดูง่ายๆ ดูง่ายๆ ปกติผมไม่ค่อยได้มาซูมอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ผมบอกเลยว่า พระผมเนี่ยถ้าอยู่กับคุณนะ คุณลงกล้องนะคุณวางพระผมไม่ลงแน่นอนนะ เนื้อกะลานะเนื้อเปลือกกะลาเลยนะเปลือกกะลาเราเลยเนี่ยนะ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ดูพิมพ์เล็ก อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะเป็นพิมพ์เล็ก อันนี้เป็นหลังยัน รักแดงๆนะรักแดงๆนี่ รักมา5 ปีนะฮะ นี่ นี่นะ ดูง่ายพระนะชุดเก็บผมนะอันนี้นะ ผมก็เคยมาลงนะเนี่ยก้อนนี้นะจำก้อนที่หน้าแข้งไว้นะเราไปเปิดหนังสือพระเครื่องเมืองพิจิตรดูนะเหมือนหลุดออกมาจากหนังสือเลยยังไงอย่างนั้นเลยนะองค์นี้นะ เคยขายไปนี่ 4-5 หมื่นนะเคยขายนะ 4-5 หมื่น แต่วันนี้ผมเอาไม่แพงนะเอาไม่แพงแล้วเนื้อนี่เขียวปีนะเนื้อเขียวปีเลยนะ อย่างโหดนะเนื้อเนี่ยอย่างโหดเลย สุดยอดเลยนะ เพลี้ยเข้ามาในบ้านซะแล้วนะ มีแต่แมลงนะ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงิน นะหลวงพ่อเงิน เดี๋ยวนะผมดูแป๊บนึงนะ ผมหา อุ้ย เดี๋ยวสักครู่นะ พอดีทำแก้วหล่นแตก อ่ะต่อนะ ต่อกันเลย ทำพิมเสนล่มแตกนะ พิมเสน นี่หลวงพ่อเงินนะสี่ชายนะสี่ชายเล็ก ดูก้นนะดูก้นนี่ มันเลยนะมัน <laughs> ใครได้กลิ่นพิมพ์เสนนี่ ได้พระไปแล้วได้กลิ่นพิมพ์เสนนี่อย่าว่าอะไรผมนะผมใช้พิมพ์เสนนะแล้วพอดีทำหล่นแตกเมื่อกี้นี่ฮะ แล้วมือผมเป็นคนที่ติดพิมพ์เสน ถ้าวันไหนผมไม่ได้ดมพิมพ์เสนนะคือไม่ใช่ไม่ได้ดม นาทีเป็นนาทีเลยนะนาทีเป็นนาทีเลยนะผมจะดมแต่พิมพ์เสนนะ ถ้าได้กลิ่นพิมพ์เสนมาแล้วผมไม่ได้ไปแต่งพระไม่ได้อะไรนะฮะมือผมนี่มีแต่พิมพ์เสนเนี่ยไหมเนี่ยมีแต่พิมพ์เสน ผมเป็นคนติดถ้ารู้สึกว่าเราไม่ได้ดมพิมพ์เสนเนี่ย โดยเฉพาะไอ้ยี่ห้อเนี้ยเนี่ยไอ้ยี่ห้อเนี้ย มันเหมือนมีความรู้สึกว่า เหมือนปอดเรามันไม่ทำงานนะพี่นะอันนี้เป็นพิมพ์ที่สวยมากๆเลยนะ เหมือนมีความรู้สึกว่าเราดมอะไรแล้วมันไม่เต็มปอดอ่ะมันต้องมีพิมพ์เสนตัวเนี้ยนะ ช่วยนะทำให้เราแบบหายใจคล่องนะฮะอันนี้ไม่ได้โฆษณาหรือไม่ได้อะไรนะแบบเป็นคนติดจริงๆ บางทีผมเงียบไปเนี่ยแล้วผมดึงหายใจยาวๆเนี่ย <laughs> ผมไม่ได้เป็นอะไรนะผมดึงพิมพ์เสนนะดึงพิมพ์เสนเข้าปอด อันนี้ช้างคู่นะหลุดจากในเลี่ยมนะฮะ บอกก่อนนะฮะต้องไปทุบเอานะฮะเพราะว่ามันไม่อยู่แล้วนะไม่อยู่แล้วเลื่อนขยื่นได้นะขยื่นได้ อันนี้เป็นช้างคู่นะ ไม่แพงนะไม่แพง ช้างคู่ปี26นะฮะ อ่ะผมขออนุญาตไปไว้สักเล็กน้อยนะหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะพระหล่อโบราณนะ เนี่ยหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา ไม่แพงนะไม่แพง อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาเป็นนางกวักนะ พาผ่านการใช้งานมานะ มือผมเหนียวไปหมดนะพิมพ์เสนทั้งนั้นเลยนะ คนได้พระไปเปิดไว้คุณเพชรใส่อะไรมา <laughs> เป็นยาหม่องนะเป็นพิมพ์เสนอันนี้เป็นงาแกะนะ หน้าขนทรงเครื่องนะ องค์นิดเดียวนะเห็นไหมองค์นิดเดียวนะ แกะเป็นหน้าขนทรงเครื่องได้นะ บอกเลยนะมาพร้อม เชือก ร้อยห่วงแบบนี้นะเก่าๆนะเก่าๆนะหอมดีนะ อ่ะเดี๋ยวดูนะต่อไปนะอันนี้เป็นพระลีลานะเป็นพระลีลา อันนี้เป็นหลวงพ่อโบ้ยนะ เขาตีว่าเป็นหลวงพ่อโบ้ยนะ นี่อันนี้เป็นหลวงพ่อโบ้ยดูเอาพี่นะหิ่งหิ่งเลยนะอันนี้นะหิ่งหิ่งเลย มีสองด้านนะมีสองด้าน ไม่แพงนะพี่นะไม่แพง เนี่ยอันนี้แท้เลยนะอันนี้แท้ อันนี้เขาเรียกว่าลพบุรีหูยานนะแต่เป็นชิ้นเขียว นะเป็นพระแท้นะ เป็นชิ้นเขียวอันนี้หลายตังค์หน่อยนะอันนี้หลายตังค์หน่อย ตามความพระแท้แหละพี่นะ ไข่แมงดาขึ้นนะสวยๆเลยนะ นี่นะไข่แมงดาขึ้นสวยๆปืนแตกนะปืนแตกหลวงพ่อเงินนะ อันนี้เป็นพระแท้นะแต่เป็นปืนแตกไตรมาสนะพิมพ์ไตรมาส พระแท้ดูง่ายๆแคปเข้ามานะแคปเข้ามา ผมอาจจะรีบหน่อยนะ อันนี้นะ อาจารย์ชุ่มนะอาจารย์ชุ่ม อาจารย์ชุ่มไม่ต่อโค้ดพิมพ์ใหญ่ โอ้ยยุงแมลงเพลี้ยเนี่ยมันกัดนะพี่นะเพลี้ยเนี่ย เพลี้ยที่มันลงข้าวเนี่ยนะมันกัดนะบางคนถามว่าทำไมบ้านผมมันมีเพลี้ยเยอะ มันจะไม่เยอะได้ยังไงฮะรอบบ้านผมนี่มีแต่นานะฮะ ออกไปก็เจอนาแล้วนะ ใครที่เคยมาบ้านผมจะเห็นเลยว่าบ้านผมมีแต่ไร่มีแต่นานะฮะ อาจารย์ชุ่มนะอาจารย์ชุ่มสวยๆเลยนะ นานๆจะได้เจอนะสายวัดท้ายน้ำสักองค์หนึ่งนะฮะพร้อมใช้เลยนะอาจารย์ชุ่ม เหรียญนะหลวงพ่อกัน วัดพระยาติการามนะวัดพระญาตินะ ดูนะฮะใช้มาจริงๆนะฮะอันนี้ใช้มาจริงๆเลย นี่เขาจะเถียงกันทะเลาะกันยังไงก็ช่างนะเรื่องเหรียญนะฮะ ผมไม่สนใจนะฮะ อันนี้นะหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะ ผมดูเป็นขอเบ็ดนะดูเป็นขอเบ็ดไม่ใช่เสี้ยนตองนะ โอ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้นะเป็นพระเนื้อเงินนะ พระเนี่ยเป็นเนื้อเงินทั้งองค์นะพี่นะเป็นเนื้อเงินทั้งองค์ เศียรนี่เป็นทองคำนะเศียรนี่เป็นทองคำ เศียรนี่เป็นทองคำนะ อันนี้เศียรเนี่ยที่เป็นหนึ่งเรื่องนี่คือทองคำนะฮะทองคำแท้นะ ทองคำแท้นะ และ body เนี่ย สรีระขององค์พระอยุธยานะ พระเป็นร้อยปีแล้วนะพี่นะอันนี้ก็เป็น เนื้อเงินนะฮะเนื้อเงินจริงนะไม่ใช่เนื้อเงินชุบไม่ใช่เนื้อเงินอะไรนะผมบอกเลยนะฮะอันนี้เป็นเนื้อเงินจริงแล้วเป็นพระอยุธยานะเป็นพระอยุธยา บอกเลยว่าพระหลายร้อยปีนะมาอยู่ตรงนี้ราคาเบาๆนะฮะ นี่ อันนี้สำริดนะแดงแป๊ดเลยนะ มีจานด้วยนะอันนี้ผมไม่ทราบเกจินะฮะไม่ทราบเกจิพระองค์นี้น่าจะอยู่กับผมน่าจะประมาณปีกว่าแล้วนะองค์เนี้ยนะ แดงๆเลยนะเดี๋ยวนะ ไม่ไหวแมลงนี่ แดงๆเลย นี่สวยๆเลยนะดูง่ายพี่พระดูง่าย นะอย่างเงี้ยแท้เลยนะ แท้เลยอันนี้แต่ผมไม่ทราบที่นะ แล้วก็ไม่รู้ว่าซื้อมาเท่าไหร่ด้วยนะ <laughs> เอาเรื่องจริงนะเนี่ยไม่ทราบที่นะแต่เป็นพระแท้แน่นอนนะเป็นพระแท้แน่นอน นะเป็นพระแท้1,000,000%นะอันนี้นะแต่องค์ใหญ่องค์ใหญ่กว่าองค์นี้มากนะองค์ใหญ่มาก ใหญ่กว่านะ ถ้าด้วยสรีระอาจจะไม่เท่าไหร่นะแต่ก็ใหญ่กว่าอยู่แล้ว อ่ะ อันนี้เป็นปากน้ำรุ่นหนึ่งนะ ปากน้ำรุ่นหนึ่งเลี่ยมเงินด้านในในพระเนี่ยด้านในพระปากน้ำเนี่ยเลี่ยมเงินเห็นไหมแล้วด้านนอกในเลี่ยมเงินยกซุ้มนะยกซุ้ม ลาหูนะ แล้วดูนะการทำแบบนี้นะผมบอกเลยว่าเงินอลังการนะ เงินแทงมืองัดมือนะ นี่แทงมืองัดมือ บอกเลยว่าพระดูโคตรง่ายเลยนะสวยด้วยนะ อันนี้ไม่ทราบเกจินะแต่รู้ว่าแท้นะไม่ทราบเกจิแล้วก็ไม่กล้าตีด้วยนะ ไม่กล้าตีนะ อันนี้ ผมตีเป็น ผมตีเป็นเขี้ยวนะพี่นะอันนี้เป็นเขี้ยวนะไม่ใช่งานะอันนี้เป็นเขี้ยวนะ ไม่ใช่งานะฮะอันนี้เป็นเขี้ยวนะแท้แน่นอนนะแท้แน่นอนแต่ไม่ทราบเกจิ อ่ะอันนี้ก็แท้ พระอุ้มบาทอะนะผมไม่รู้พิมพ์อะไรนะ แต่รู้แค่ว่าเป็นพระแท้ก็พอนะรู้แค่ว่าเป็นพระแท้ก็พออย่างนี้ใครรู้ที่กินตับได้เลยนะ เป็นอุทุมพรนะชิ้นเขียวนะอุทุมพรชิ้นเขียว วันนี้งัดพระมาเสียดายนะจริงนะเสียดาย นะเดี๋ยววันนี้ผมมีสมเด็จองค์หนึ่งที่ผม มีสตอรี่เรื่องเล่านะอันนี้ก็เป็นพระแท้นะปืนแตกไตรมาสนะ อันนี้เป็นปืนแตกไตรมาสนะ เป็นเสียนกลมนะบางคนเรียกหน้าเนนนะ อ่ะองค์นี้ก็แท้อีกหนึ่งองค์นะ เขาเรียกไตรมาสหน้าเนนนะดูง่ายๆนะ พระแท้มาตรฐานสากลนะพี่นะ เสียตังค์ ไม่กี่บาทนะแต่ได้พระแท้เอาไปใช้ผมถือว่าคุ้มนะเพราะว่าบารมีหลวงพ่อเงินเนี่ยถือว่าสุดยอดจริง อ่ะ อันนี้ก็แท้ แท้แต่ไม่ทราบที่ เป็นพวกอุปคุตนะอุปคุต อย่างนี้ไม่แพงนะไม่แพงเท่าไหร่นะไม่แพงเท่าไหร่ พระแท้ก็ต้องซื้อในราคาที่มันดีๆหน่อยนะพี่นะพระ100-200มันไม่มีแล้วฮะนะ ผมก็ ต้องพูดเรียนด้วยความเคารพแบบนี้นะฮะถ้าเราไม่ยอมจ่ายเราไม่มีวันที่เราจะได้พระ ดีๆเอาไปศึกษาแน่นอนนะครับพี่นะบางคนเนี่ยซื้อพระแท้เป็นตะเข่งนะซื้อพระเก๊เนี่ยเป็นตะเข่งเลยซื้อพระดีๆสักองค์หนึ่งเอาไปดูเอาไปศึกษานะผมถือว่าคุ้มกว่านะอย่างพวกเนี้ยเนื้อพวกเนี้ยพระเนี่ยต่อยอดได้เลย องค์นี้เรียนด้วยความเคารพจากใจจริงๆนะจากเพชรพิจิตรนะฮะบางคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยพระไม่ได้อยากขายมึงเอามาลงทำไมนะผมพูดเรื่องจริงนะผมไม่ได้อยากขายนะฮะ อย่างองค์เนี้ยผมไม่ได้อยากขายเลยนะเอาเรื่องจริง เพราะฉะนั้นถ้าผมเปิดแพงเนี่ยให้คุณรู้เลยว่าพระองค์นั้นผมไม่ได้อยากขายนะ แต่บางคนเนี่ยเปิด300 400ก็โอ้โหแล้วนะแสดงว่าไม่เคยมีพระแท้ไม่เป็นไรนะอย่างนั้นนะ ผมเคยลองเปิดนะผมให้ฟรีพี่นะเอาทันทีเลยนะแต่เปิดแบบ4-5,000ไม่เอานะฮะแต่พอบอกผมให้ฟรีวันนี้เอาทันทีเลยนะแต่ผมบอกองค์ที่ให้ฟรีหมดแล้วนะ อันนี้นะ เดี๋ยวเรียนด้วยความเคารพเลยนะ โดยส่วนตัวผมดูแท้เลยนะองค์นี้นะ เจ้าของเนี่ยใช้กาวที่เป็นเหมือนกาวในลักษณะกาวอะไรอะ เหมือนพวกกาวตาช้างอะ ละเลงไว้นะฮะละเลงไว้นะไม่ใช่พวกสีทาเล็บหรืออะไรนะ เป็นกาวที่เป็นกาวตาช้างเลยละเลงไว้เลยนะเพื่อที่จะไม่ให้พระกร่อนนะดูนะเพี้ยนะดู นะเพื่อที่จะไม่ให้พระกร่อนนะ เขาก็ละเลงไว้เลยนะละเลงไว้เลย องค์นี้ยังไงโดยส่วนตัวของผมนะผมดูยังไงก็แท้แล้วผมห่วงมากเลยองค์นี้นะอยู่กับผมนานแล้ว เนี่ยอ่ะอันนี้มีจานด้วยนะมีจานนะฮะมีโค้ดนะเขาเรียกมีโค้ด นะอันนี้เศียรเล็ก กรุ วัดขวางนะเศียรเล็กกรุวัดขวางนะอันนี้เศียรเล็กกรุวัดขวางนะ พระแท้ดูง่ายๆนะเศียรเล็กกรุวัดขวาง เศียรใหญ่เคยเห็นไปแล้วนะเดี๋ยววันหลังจะจับมาคู่กันนะฮะอันนี้เป็นเศียรเล็กนะ อ่ะ มือแปรอูมนะ มือแปรอูม พิจิตรนะมือแปรอูมพิจิตรพระเครื่องเมืองพิจิตรนะหลวงพ่อเพชรนะฮะ247กว่านะฮะ247กว่านะ ดูง่ายนะดูง่ายเลยนะใครที่อยากได้พระสวยๆสุกๆนะ บอกเลยว่าองค์นี้สวยสุกปลั่งเลยนะ อ่ะปิดตานะไม่ทราบเกจินะ อันนี้ผมก็เก็บไว้อยู่เหมือนกันนะเนี่ยไม่ทราบเกจิจริงๆแต่โคตรเก่าเลยนะ เนี่ยเก่า นะเก่าจริงๆ ผมบอกแล้วนะพระผมนะถ้าลงกล้องวางไม่ลงแน่นอนนะ อ่ะอันนี้ลืมชื่อหลวงพ่อ ลืมจริงๆนะนึกชื่อหลวงพ่อไม่ออก นะเมื่อกี้ก่อนจะมานึกได้นะนึกไม่ออกนะ เอาเป็นว่าไม่ทราบเกจิแล้วกันนะฮะ อ่ะเคียวเสือหลวงพ่อสายเนี่ยแท้นะ อันนี้เป็นกระดูกแกะ กระดูกแกะนะแต่ไม่ใช่แพะไม่ใช่ของเล่นนะฮะอันนี้แท้ดูง่ายนะ อันนี้แท้ดูง่าย บางคนเขาไม่นิยมกันนะแต่ผมรู้ไหมว่าหลวงพ่อสายนี่เก่งมากเลยนะ แล้วตัวแท้ๆตัวจริงๆหายากนะ บอกเลยนะตัวแท้ตัวจริงเนี่ยหายาก กระดูกนะไม่ต้องไปดูว่าจะเป็นเขี้ยวนะเป็นกระดูก หลวงพ่อสายนี่เป็นกระดูกอยู่แล้วนะฮะ สุดยอดแล้วนะเขี้ยวแท้ๆดูง่ายๆ ผมนี่โคตรชอบเลยหลวงพ่อสายเนี่ยนะเอาจริงนะ อ่ะนี่ องค์นี้ไม่ได้อยากขายเลยเส้นได้บางขุนพรหมนะเอาจริงๆองค์นี้ไม่ได้อยากขายนะเอาเรื่องจริงพี่ สวยแบบสวยจริงๆอะนะผมมีสมเด็จเป็นพันองค์อะผมเลือกเก็บองค์เนี้ยนะ ผมเลือกเก็บองค์นี้บางคนเอ้ยเดี๋ยวมึงก็มีองค์ที่สวยกว่านี้ผม search ผมเล็งมาหมดนะพระผมนะองค์นี้สวยที่สุดเท่าที่ผมมีแล้วนะ เนี่ยสวยที่สุดแล้วนะดูนะ โอ้โหสวยจริงๆนะ ถือว่าเป็นพระที่สมส่วนที่สุดนะเท่าที่ผมมีนะฮะอ่ะหมดแล้วนะ ชุดนี้ถ้าอยู่กับผมผมก็จะเก็บไว้นะเพราะว่าก็ตั้งใจเก็บไว้ให้ลูกเหมือนกันนะเพราะว่าชุดนี้ผมตั้งใจว่าจะไม่เอาออกมาวางแล้วนะก็อาจจะมี อนาคตอาจจะไปวางเล่นกับพรรคพวกนะตามสมาชิกตามตลาดพระบ้างอะไรบ้างนะแต่อันนี้ก็ถือว่าเราเอาพระมาให้ทุกท่านได้ชมนะ แก้เครียดขายเหงานะขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็ไม่ได้ซีเรียสนะผมไม่ได้ซีเรียสผมข้ามจุดนั้นไปแล้ว ชุดพวกนี้มีแต่คนมีแต่พ่อค้าแม่ค้าอยากจะเอาของผมแต่ผมไม่ขายนะ เอาเก็บไว้ดีกว่านะบางทีมันไม่ได้ราคาเก็บพระดีกว่าเงินเนี่ยหาได้นะบางทีพระหายากกว่าเงินด้วยนะบางทีนะ โดบอีกแล้วนะ อ่ะใครสนใจพระเครื่องชุดนี้ก็ติดต่อผมเพชรพิจิตรตามรายละเอียดด้านล่างนี้นะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมเพชรพิจิตรต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ